สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นชุด rack ของ Yamaha M-SALZ นะครับ ท่านใดที่อยากจะติดกล่องสำหรับ M-SALZ ต้องเข้ามาชมนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด rack ท้าย ตัวนี้จะเป็น rack ท้ายตรงรุ่นของ M-SALZ เลยนะครับ งานก็เป็นงานของ SHAD เป็นงานเหล็กนะ งานเหล็กดัดแล้วก็เชื่อมจุดยึดมาให้เรียบร้อยแล้ว แข็งแรงแน่นอนครับรับประกันจุดด้านท้ายนี้จะไปยึดตรงพักเท้านะครับ พักเท้ามันจะมีรูซ้ายขวาให้สองฝั่ง แล้วก็ส่วนจุดนี้จะยึดกับนี่แผ่น เหล็กด้านท้ายนี่ครับ รูเขาจะฟิกตรงกับด้านท้ายเลยนะ วิธีการติดตั้งคือต้องเปิดเบาะแล้วก็ถอดพวก ตัวยึดสายไฟถอดท้ายออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะใช้สายไฟมันลอยเข้าไปด้านใต้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะมีวิธีการติดตั้งมีชุดน็อตอะไรให้ครบเลย ตัวนี้ rack ข้าง rack ท้ายนะครับ จะไปยึดอยู่กับ แผ่นเพจด้านนี้ มันจะตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุด rack ข้างตรงรุ่น ถ้าทาง SHAD เขาจะเรียกว่า rack ข้าง 3P นะครับ จะเป็น rack ข้างตรงรุ่นที่ไม่ต้องดัดแปลง สามารถติดตั้งกับ ของกล่อง SHAD SH23 ตรงรุ่นเลย แล้วก็ SH36 35 นี่ครับ ชุด rack ท้าย rate ราคาตอนนี้นะครับ rack ท้ายอยู่ประมาณ 1,800 ส่วน rack ข้างจะอยู่ประมาณ 3,000 ประมาณนี้ครับ งานติดตั้งไม่ต้องห่วงครับ ในชุดเขาจะมีนี่วิธีการติดตั้งมีชุดน็อต มีอะไรให้ครบ rack ท้ายกับ rack ข้างสามารถแยกติดกันได้นะครับ ซื้อแยกได้ แล้วก็นี่ตัวนี้จะเป็นชุดกล่องข้าง จะเป็นรุ่น SHAD SH23 โทษนะครับ ตัวนี้ก็เน้นใส่ของใส่สัมภาระ เพราะว่ามันจะเป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มาก นี่ครับ สไลด์ rack เขาจะเป็นประมาณตัว L นะครับ สไลด์ล็อกเข้ากับ rack ได้โดยตรงเลย ในการติดตั้งไม่ยาก แล้วก็ได้เรื่องความแข็งแรงด้วยนะครับ เพราะว่าตรงรุ่นเราไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรกับตัวรถมาก ชุด rack ท้ายนี่ rack ท้ายประมาณนี้ แล้วก็ในชุดนี้จะเป็นชุด rack ข้างนะครับ มันจะมีเพจมีอะไรให้ครบ สำหรับ Yamaha M-SALZ แนะนำเลยครับชุดนี้ใช้งานยาวๆไม่ต้องไปกลัวท้ายหักนะครับ เพราะบางคนเขาติดเป็น rack ท้ายที่เป็นตะแกรงมาใช้งานไปมันสั่น พอสั่นปุ๊บตัวยึดหูด้านท้ายรถอ่ะมันจะฉีกขาดกันหมดเลยนะครับ แนะนำ rack พวกนี้ ชัวร์แล้วส่วนกล่องก็ติดตั้งได้กับกล่องทุกรุ่นเลยนะครับ เข้ามาเลือกที่ร้านได้ ทางร้านก็มีบริการติดตั้งให้นะครับ กับชุด rack ข้าง rack ท้ายนะครับ M slash SHAD ขอบคุณครับ